สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาหนูขอเงิน300ไปซื้อชุดนักเรียนหน่อยค่ะ หนูได้เงินแล้วนะคะ แต่ทีหลังไม่ต้องฝากครูมาก็ได้นะคะ เนี่ย อมเงินไปตั้ง100ค่ะ
ลิลลี่ เงินที่ยืมครูไปอ่ะ เมื่อไหร่จะใช้
ไม่ต้องห่วงค่ะครู หนูใช้หมดตั้งนานแล้วค่ะ
โอเค ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย ฮะ
มึงข้อสอบโคตรยากเลย กูได้ส่งกระดาษเปล่า
เออ กูก็ส่งกระดาษเปล่าเหมือนกัน
เฮ้ย จะบ้าเหรอ เดี๋ยวครูก็หาว่าเราลอกกันหรอก